สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน TSX by astronize นะครับ วันนี้จะมาพูดสำหรับการเก็บเลเวล การดึงเลเวลให้ไวที่สุดเท่าที่หมีทดลองมาหมดแล้วนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าก็ได้ครับ แล้วก็ ธาตุอะไรในส่วนตอนแรก ถ้าเกิดคนกะว่าจะเล่นเป็นฟรีเลย ควรธาตุไหน แล้วบางคนที่กะว่าจะเติมเหยาควรธาตุไหนนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงตัวหลักก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเติมเหยาเนี่ย มันจะ HP กับ SP มันไม่จำกัด ถ้าอย่างนั้นไปเล่นสายตีกระจายครับ อันนี้มีแนะนำนะ ตัวหลักไปเล่นลมนะครับ เนี่ย อัพมาเลเวลประมาณ 50 ก็ได้แล้วสมัยเนี้ยโจมตีกระจาย 50 หรือ 60 เนี่ยมีจำไม่ได้ละ ตอนเลเวล1ถึง30 ให้กด quest เนื้อเรื่องเลยครับ ขวา quest เนื้อเรื่องขวาบนเนี่ย เล่นแต่ quest เนื้อเรื่องเดียวให้ 30 พอ 30 เสร็จก็มาที่แดนมิติเลยครับ ยังไงใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่กดคำว่า warp นะครับ นี่ใช้ได้ตอน 30 เข้ามาได้เลยครับ เก็บที่นี่ยาวได้เลยที่นี่ไวสุดแล้ว แต่เกิดเพื่อนๆกล่าวว่าเฮ้ย แต่แดนมิติมันต้องเติมเงินนะ ถ้าบางคนที่แบบว่ากะไม่เติมก็สามารถไปฟาร์มข้างนอกได้มีทำจุดเก็บเลเวลหมดแล้ว1ถึง200 ลองไปดูได้นะครับ คลิปเก่าๆมีบอกนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติตัวหลักกะว่าเอ้ยโอ้ยผมไม่เติมนะครับพี่หมีผมสายฟรีแบบ 100% เลยใช่ไหมค่าไฟก็ไม่นับอะไรประมาณนี้ ให้เล่นเป็นสายไฟครับ แล้วก็สายธนูไฟ ถ้าจะเอาประหยัดก็เลเวล1ก็ได้ แต่ว่าหมีแนะนำว่าเลเวล10ดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่ค่อยตายนะ ช่วงมอน150ขึ้นไปนะครับ ถือว่าแล้วแต่เพื่อนๆ แล้วก็อัพค่าปัญญาเยอะๆ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติกะว่าจะเอาแบบสบายจริงๆใช่ป่ะหมีแนะนำว่า อะไรครับเดี๋ยวพาไปซื้อยาก่อน แต่จริงๆเล่น ID เดียวก็ได้ครับ ไม่จำเป็นเลย เพราะว่าจริงๆมันมียา 20 บาทขายแล้วยามันถูกมากนะ ถ้าถามหมีอะยามันไม่ได้แพงนะครับ จริงๆแล้วคือยามันไม่ได้แพงยามันถูกนะ อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่กะว่าเฮ้ยผมจะสายฟรีเลยใช่ไหมกะไม่เติมไม่มีประตูคือลมตีกระจายมันใช้ SP เยอะครับ ประมาณ 66 มั้ง ประมาณนี้แหละ ห <laughs> มีจำไม่ได้แล้ว นี่วิธีซื้อนะครับ ยา 20 เนี่ยขึ้นมาจากเมืองแล้วก็ตรงมาตรงหมีแล้วก็ตรงมา แล้วก็คุยหมอตรงนี้เลยครับ นี่ยา20 บาทครับก็เน้น SP แล้วก็ HP อันนี้ถูกที่สุดในเกมแล้ว แล้วก็ทำไงใช่ไหมครับก็อย่างที่มีบอกเน้นธนูไฟแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งอ่ะเพื่อนๆควรจะเป็นธนูไฟเหมือนกันเพราะว่ามันจ่าย SP ถูกนะครับจะเป็นในส่วนตัวไหนอันนี้หมีก็แนะนำว่าถ้าปั้นตัวเดียวจบทุกคอนเทนต์หมีแนะนำให้ปั้นลิปโป้นะถ้าทำหมีอ่ะ เนี่ยลิปโป้ไปเลยแล้วก็ไปทำอาวุธของเขาบวก5ครับอาวุธบวก5ตีบอสอันนี้เพื่อนๆลองไปดูคลิปเก่าแล้วกันหมีมีสอนนะ แต่ตัวลิปโป้มันจะไม่มีธนูไฟนะครับเพื่อนๆต้องเอาจิตวิญญาณที่เป็น ของธาตุไฟเห็นไหมเนี่ยธนูไฟมาใส่แค่นี้ครับจบแล้วแล้วก็มา combo ตัวหลักซึ่งเจ้าธนูไฟเลเวล1มันจะใช้ SP น้อยมากเลยนะเดี๋ยวมีให้ดูนะของมีเลเวล10ใช้อยู่ที่15 เลเวล1ก็15เท่ากันดีกว่าถ้างี้อัพเลเวล10ไปเถอะไม่เป็นไรถ้าเกิดไม่กลัวแต้ม point ไม่พอนะ สำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UGPHONE นะครับค่าบริการแค่8บาทต่อวันนะครับ7วันแค่49บาทซึ่งถ้าเกิดสมมุติตามประสบการณ์ที่หมีใช้เนี่ยหมีไปเปิดเกมในคอมใช่ไหมเดือนนึงค่าไฟหมีเป็นหมื่นหลังจากใช้โปรแกรมนี้ไปเนี่ยค่าไฟหมีเหลือแค่ 4,000 บาทเพราะฉะนั้นการเปิด1เกมแค่8บาทต่อวันถือว่าถูกมากครับนี่เพื่อนๆสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับจะได้ รหัสเพิ่มฟรีด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เกมที่นิยมบอทใน UGPHONE ก็จะเป็นในส่วน TSS ROX นะครับ Nico แล้วก็ Roblox แล้วก็ Carryverse แล้วก็ 12 Sky แต่สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับ แต่ว่าเกมที่หมีพูดชื่อมาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะต้องเปิดบอทวันหนึ่ง24 ชั่วโมงอยู่แล้ว ใช้ UGPHONE จะคุ้มกว่าเปิดในคอมกับมือถือแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับ UGPHONE ก็จะมีในส่วน 3 ระบบนะครับ 3 ระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน UVIP ก็จะเป็นในส่วน 3G กับ3 กิกนะครับ30 กิกนะครับ แล้วก็ GVIP ก็จะเป็นในส่วน4 กิกนะครับ แล้วก็ SVIP 16 กิกก็อันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกการใช้งานให้เข้ากับเพื่อนๆได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงนะครับอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะจ่าย True Money Wallet จะรวดเร็วกว่า อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็เอาเป็นว่า สาวกคอเล่นเกมก็อย่าลืมมาใช้ UGPHONE กันนะครับ เพราะว่าหมีใช้อยู่แน่นอนนะครับ อันนี้จบไปในส่วนตัวละครหลักนะ อย่างที่หมีบอกคือถ้าเติมเหยาได้ก็เล่นลมโจมตีครับ เล่นตีกระจาย แต่ถ้าเกิดเป็นไฟก็ปัญญาแค่นั้นเอง ต่อไปการเก็บเลเวลนะครับ การเก็บเลเวลก็อันนี้หมีพูดถึงนะ ถ้าไวที่สุดหมีแนะนำให้ฟาร์มแค่2ตัวไวสุดแล้ว เพราะว่า มันจะได้ XP เข้าเต็มๆครับเดี๋ยวหมีฟาร์มให้ดูสัก5รอบแล้วกัน เนี่ยเลื่อนดู XP หมีก็ได้เนี่ย นะยังต่ำสุดมันคือ500ยังต่ำสุดคือ600ครับ600ถึง890มันจะไม่มีต่ำกว่านี้เลยถ้าเกิดฟาร์ม2ตัวแต่ว่าเราสามารถเอาขุนพลที่เลเวลเยอะกว่ามอนเนี่ย เอามาช่วยตีได้ครับมันเขาเรียกว่าการดึงเลเวลอันนี้มันก็ช่วยได้เยอะอยู่ นะตาหนึ่ง750ตาหนึ่ง750คือเอาแบบเข้าใจง่ายนะให้ธนูไฟออกพร้อมกัน2ตัว แล้วก็เป็นไปได้ให้ monster ตายแต่ว่าธนูไฟต้องไม่แรงมากนะคืออย่างเช่นถ้าเกิดสมมติมอนมันเลือด1,200ใช่ปะเพื่อนๆควรจะยิงธนูไฟประมาณ600-700ไม่ควรเกินนี้ถ้าเกิดสมมติไปเกิน 1,000 เกินเลือดของมอน 1,200 มันจะ XP น้อยมันจะตัด XP ไปถือว่าคุณเก่งเกินอย่างนั้นนะ ข้อที่2คือตัวละครอย่างลิโป้ไม่ควรใช้ท่าระบำสุริยันในการเก็บเลเวลนะครับอันนี้แปลว่าพลาดมาก ระบำสุริยันก็คือท่าที่เราใส่ตอนอาวุธบวก1นะครับ นี่ คือของหมีใช้บวก4เนี่ยมันฟาดมอนที่ 4,000 เอ้ยประมาณ 3,000 ถ้าติดคีก็ ประมาณ 6,000 นะครับถ้าเกิดสมมุติเรามาทำบวก1ใช่บวก1ก็เกิน 2,000 อยู่ดีคือมันแรงเกินไปที่แบบว่ามันเยอะกว่าเลือดมอนน่ะ คือมันเยอะกว่าเลือดมอนเยอะครับทีนี้มันก็เลยได้ XP น้อยเพราะฉะนั้นลิโป้ไม่ควรใช้ เงาคู่คลองน้ำพาในการเก็บเลเวลนะให้ใช้ธนูไฟครับแล้วก็ใส่เป็นของปัญญาหมดเลยยังมีเห็นป่ะหมีก็ใส่แต่ปัญญาเห็นป่ะอันนี้เป็นของบางทองระบบปัญญาเยอะ แต่ว่าหมีจะใส่แต่ปัญญาหมดเลยนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือการเก็บเลเวลนี่มีขอแนะนำให้ค่า speed ไม่เกิน10เห็นป่ะอันนี้ทุกตัวมีเดี๋ยวมีให้ดูเห็นป่ะ185 186 184 185คืออันนี้หมีบอกนะไม่ใช่แค่ว่าค่าว่องไวต่างกันแค่10พยายามทำค่าว่องไวให้ใกล้เคียงกันที่สุดอย่างเช่นตัวหลัก185ตัวอื่นก็คือควรประมาณ184 184 185 183พยายามให้แบบว่าอยู่ balance พอกันมันจะออกง่ายกว่าเท่าที่หมีทดลองแบบต่างกัน10อะไรอย่างเงี้ยนะ ต่างกัน10ออกยากนะ เอาต่อไปการดึงเลเวลนะแต่จริงๆคือดึงเลเวลได้แต่มันก็มีหลุดอยู่ดีครับจริงๆนะยังไงก็หลุด มันสู้ธนูไฟ2ตัวอย่างนี้ไม่ได้เลเวลไวสุดแล้ว โดยมีขออนุญาตแนะนำการดึงเลเวลนะอย่างหว่างอี้ใช่ไหมอันนี้เป็นเดี๋ยวนี้ทดลองให้เลยครับ อันนี้ใช้ skill นะนี่ซึ่ง skill ของหว่างอี้เนี่ยขนาดหมีถอดของออกหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ของแบบออกหมดเลยไม่มีโจมตีเลยนะ skill level 10มันก็โจมตีมอนตายครับอ่ะ คือ damage มันมากกว่าเลือดมอนมันจะทำให้เลเวลมันช้ามากอ่ะเดี๋ยวหมีทำให้ดูนะครับ นะ damage มันประมาณ 1,300 มอนเลือดแค่ 1,100 เอง เนื่องจากว่าเห็นว่า damage skill ของหวังอี้แรงเกินไปครับมันก็เลยทำให้เราได้ AP น้อยเห็นป่ะปกติตัวหลักหมีจะได้อยู่ที่ 700-800 เห็นป่ะนี่เหลือแค่500เพราะนั้นเพื่อนๆพยายามอย่าไป skill ให้มันเกินเลือดมอนเห็นไหม อันนี้มันเป็นธาตุน้ำเลยไม่ตายครับ เห็นไหมออกคู่กันบอกเลย XP ออก3ตัวเนี่ยหมีบอกเลย XP มันโคตรช้า ต่อให้ออกพร้อมกันก็สู้2คนไม่ได้แต่คืออย่างที่บอกไงว่าการทำอย่างนี้ อ่ะหวังอี้มันออกที900เห็นไหมจะออกเนี่ยจะออกพร้อมกันหรือว่าออกต่างกันเห็นไหมครับ EXP ก็ได้ยังไงก็ได้น้อยกว่าอ่ะเดี๋ยวมีให้ดูอ่ะ นี่อันนี้ออกพร้อมกันเห็นไหม นะ EXP ก็ได้แค่533เห็นไหมปกติ700ใช่ไหมแต่ว่าข้อดีของการฟาร์มหลายคนเนี่ยมันจะดีก็คือว่าถ้าหวังอี้เลเวลเยอะเนี่ยมันจะดึงทำให้ตัวละครเราออกง่ายกว่าอันนี้เพื่อนๆต้องไปตัดสินใจเอาแต่ว่า หมีจะพูด <coughs> ว่าไงดี ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆกล่าวว่าจะฟาร์มให้มันคุ้มๆมันก็ต้องฟาร์มหลายตัวมันก็ถูกอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่ว่าณตอนนี้ที่หมีเล่นหมีเน้นแค่2ตัวพอแล้วเพราะว่าหมีกะไม่เติมแล้วไงหมีก็เน้นแค่ตัวหลักกับลิโป้พอแล้วฟาร์มหลายตัวมันต้องใช้เวลาครับมันใช้เวลาแต่ว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเพื่อนๆสามารถปั้นทรัพยากรออกมาได้ทุกตัว อ่ะอย่างมีถ้าเกิดสมมติหมีโดดพร้อมกันล่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะว่ามันช้ากว่า เล่าปีหมี speed พอกันบางทองก็มี บางทองธนูไฟก็ได้ครับนี่ออกพร้อมกันออกพร้อมกันได้เท่าไหร่ นะ533 300 300แต่ว่าข้อดีของการฟาร์มแบบนี้ก็คือทุกคนจะได้ XP ด้วยกันมันก็ดีอ่ะสำหรับการปั่นพร้อมๆกันนะถือว่าดี แต่ว่าเนื่องจากว่าเล่าปี XP คืออันนี้เวลาฟาร์มเพื่อนๆระลึกไว้เลยนะ monster ต้องห้ามมากกว่าเรา29เลเวลก็อย่างเช่นถ้าเกิด หมีเลเวล100ใช่ไหม ถ้าเกิดหมีไปเจอ130หมีก็ไม่ได้ XP ต้อง129ประมาณนี้นะครับเหมือนกันตัวรองก็เหมือนกันอย่างเล่าปีหมีฟาร์ม140ใช่ไหมเล่าปีหมี80มันหักลบโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย60เลเวลเล่าปีก็ไม่ได้เลเวลประมาณนี้ถ้าเกิดจากจะปั้นเลเวลแบบว่าเอา5ตัวพยายามเอา5ตัวให้ไม่เกินเลเวล monster 29เวลอันนี้คือดีสุดแต่มันก็จะมีข้อเสียครับมันไม่ได้ออกแบบนี้ทุกครั้งอ่ะเดี๋ยวมีให้ดูทั้ง10ที เห็นนะเลเวลก็ได้น้อยเห็นไหมครับ533ปกติถ้าหมีปล่อยธนูไฟกับลิปโป้นี่หมีจะได้700 800แทบทุกตา เลเวลจะช้า อ่ะเห็นไหมหลุดเรียบร้อยแล้ว อ่ะพอหลุดอย่างนี้เจ๊งครับอ่ะเห็นนะ XP ตัวหลักไม่ได้การฟาร์ม5ตัวมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือบางทีตัวหลักจะไม่ได้ครับเนี่ยแหละ อันนี้เพื่อนๆต้องไปตัดสินใจเอาแบบว่าเฮ้ยช้าหน่อยแต่ทุกคนเก่งพร้อมกันหมด กับว่าเอาแค่ตัวหลักกับลิโป้2ตัวก็จบแต่ถ้าสายเติมน้อยก็เน้นแค่2ตัวดีกว่าถ้าทำอย่างนี้ อันนี้ออกพร้อมกันก็ได้500เห็นไหมฮะ อ่ะเหลืออีกตาหนึ่ง อันนี้ออกพร้อมกันรอดไปอ้าวไม่ตายเว้ยมันหลบได้ไงวะ อันนี้ได้898 นะเดี๋ยวก็หลุด หลุดก็คือเจ๊งครับหลุดก็คือพัง อันนี้เพื่อนๆต้องไปตัดสินใจเอาว่าเฮ้ยระหว่างเราปั้น5ตัวคุ้มแล้วจบไปเลยสำหรับคนที่กะเล่นยาวๆก็ควรปั้นหลายๆตัวพร้อมกันอะดีแต่คือของหมีกะว่าไม่แล้วไง หมีเอาแค่2ตัวหมีพอใจละ นะได้500เนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบบดีหน่อยก็ประมาณ500ถ้าเกิดแบบมันหลุดขึ้นมาตัวหลักไม่ได้ตีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เลย อันนี้เพื่อนๆต้องเลือกเอาครับตัดสินใจเอา เล่นระยะยาวก็5ตัวไปเลยแต่ถ้าของหมีก็ไม่น่าจะระยะยาวนะ ดูจากการแก้ปัญหาแล้ว หลายๆอย่าง หมีเอาแค่2ตัวพอครับแค่นี้พอแล้ว แล้วนี้เรากลับมาฟาร์ม2ตัวเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เห็นนะ761คือมันได้แน่นอนครับยังไงตัวหลักก็ได้แน่นอนประมาณ600ถึง890แต่ถ้าเป็นธาตุน้ำนี่มันจะได้เยอะหน่อยเพราะว่ามันแพ้ธาตุมันยิงไม่ค่อยเข้านะครับโอ้ยอันนี้หลุดแล้วแต่ไม่เป็นไรตัวหลักได้ตัวหลักได้แค่นี้พอไม่เป็นไรเห็นไหม700ตลอด เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ย500กับ800มันไม่ต่างกันเท่าไหร่จริงต่างมากนะเพื่อนๆลองคิดภาพดู สมมติมีคิดให้ดูนะ500 1นาทีเราได้ XP 6,000 จากแดนมิติอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมติเราฟาร์มได้500 5 35ได้แค่ 1,500 ถ้าสมมุติเราได้894 900 93 27 2,700ต่างมากครับถ้าเกิดคิดเป็นนาทีนึงอ่ะยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่พอ10ชั่วโมง20ชั่วโมงต่างครับ มีก็เลยอาจจะตัดสินใจฟาร์มแค่2ตัวพอส่วนตัวอื่นก็เอา EXP 1นาทีที่มันได้ในแดนมิติก็พอแล้ว ไม่หรอกปัญหาคือต่อให้เพื่อนๆฟาร์มไปถ้ามันไม่มีสร้อยกับดาวมันก็เท่านั้นมันก็ไปต่อไม่ได้อย่างไอ้บางทองนี่คือแบบหมีไม่ได้ทีนะสร้อยกับดาวนี่ยังไงไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่งั้นนะบางทองกูเลยท้อเลยลิปโป้ตัวเดียวพอละ เลเวลไวๆ2ตัวพอแล้วครับดีที่สุดเห็นไหม เพื่อนๆดูเฉลี่ยไหม700 800ทุกตาเพราะนั้นแล้วมีอันนี้ตอบได้เลยว่าถ้าเกิดอยากปั้นเลเวล ให้ไวที่สุดเอาแค่2ตัวก็พอแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่าเฮ้ยกะเล่นยาวๆนะผมกะอุ้ย แน่นอนครับพี่หมีผมอยู่จนเกมปิดแน่นอน5ปีอัพอะไรก็ว่าไปก็ปั้น5ตัวไปเลย5ตัวพร้อมกัน นะ700ทุกตา777บางตาก็896ประมาณนี้นะครับ
สำหรับ
เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเก็บเลเวลก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้อันนี้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่อะนะที่แบบเอ้ยกำลังเก็บเลเวล
ครับ ซึ่งถ้าเกิด
คืออันนี้หมีเคยทำสรุปให้ฟังแล้วว่าแดนมิติกับฟาร์มข้างนอกอันไหนไวกว่ากันแดนมิติไวกว่าเยอะครับจริงๆ
เกม เราจะใช้โปรแกรมนี้
แล้วยิ่งถ้าเกิดสมมติฟาร์มแบบหมี2ตัวแบบนี้นะได้700ถึง900ต่อตาเนี่ยคือไวที่สุดแล้ว
เพื่อนๆสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละยูสได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วย นะครับจะได้ รหัสเพิ่มฟรีด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เกมที่นิยมกัน
อ้าวอีกตัวหนึ่งหลบได้ว่ะ
ก็จะเป็นในส่วน
อ้าวเวนอันนี้หลุดอันนี้หลุด
โคแล้วก็
อันนี้ตัวหลัก EP จะได้น้อยลงเห็นไหมแต่ให้น้อยลงไงก็700เห็นไหม
ส แต่ว่าเกมที่หมีพูดถึงส่วนใหญ่
ยังไงก็ 700 ตะกี้ตัวหลักไม่ออกไปด้วยตัวหลักออกไปด้วยก็ 896นะประมาณนี้
เปิด 24ชั่วโมงอยู่แล้วใช้ UGPHONE จะ
ขอให้คนเล่นเกม TSX by astronize จะมีความสุขเผื่อใครอยากให้ได้ทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้ครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่านนะครับ
ส่วน VIP ก็จะเป็นในส่วน 3G กับ
ที่แบบกำลังมาเล่นใหม่เพราะว่าที่มีลงคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเจอกันนะครับ
4G